สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอย เหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของลาวพัฒนาให้คอลาวพัฒนานะครับเนาะหรือว่าคอตำลาวที่หลายคนเรียกกันนะครับ วันนี้วันพุธนะครับเนาะ มีทั้งลาวพัฒนาและก็ฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอย ลาวพัฒนาก็จันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์ รัฐบาลไทยก็เป็นพรุ่งนี้นะครับเนาะขอรัฐบาลไทยรอพรุ่งนี้ ลุ้นศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับที่หลายคนรอคอย คนส่วนใหญ่ก็เป็นคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ส่วนคอฮานอยคอตำราก็ลองลองลงมานะครับเนาะแต่บางคน ไม่สนรัฐบาลไทยนะครับเนาะมี เอฟ ซี ทักมา เขาจัดเขาสนแต่ฮานอยกับลาวนะครับ เขาบอกรัฐบาลไทยซื้อยากนะครับเนาะก็บอกตัวกันเยอะโน่นนี่นั่น ก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี ทักมาหลังไมค์เรื่อยๆนะครับเนาะว่า มาขออยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ บางวันไม่ลงนะครับเนาะหรือลงแต่ไม่เห็นมีทักมาหลังไมค์อยู่เรื่อยๆ ก็ทักมาได้นะครับถ้าวันไหนผมลงแล้วไม่เห็น ทักมาได้ ถ้าชอบนะครับเนาะ ถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไรเน้นว่าถ้าชอบแนวทางนะครับเนาะ บางคนก็เอาไปลงทุนบางคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นนะครับเนาะ ว่าใกล้เคียงกันไหม มีตัวชนกันไหม บางคนก็ทำอย่างนี้ครับเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะแล้วแต่มีวิธี บางคนก็ ถ้ามีตัวชนกับสำนักอื่นที่ดูมาก็ จัดหนักจัดเต็มประมาณนี้ครับเนาะ บางทีก็ได้ผลครับเนาะบางทีชนกันเยอะๆบางทีก็แล้วแต่จังหวะนะครับเนาะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่สะดวกนะครับ เราสามารถลงให้เป็นแนวทางครับเนาะ แนวทางฮานอยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวาน วันที่สามสิบที่ผ่านมา สองตัวล่างห้าเก้านะครับ สามตัวบนก็สามเก้าแปด เก้าเดือนดีครับเมื่อวาน ภาษาบ้านเราก็เก้าห้าเก้าแปดนะครับ เก้าห้าเก้าแปดของเราไม่มีครับเนาะ เก้าไม่มีซักตัวเลย ห่างไกลความเจริญซะจริงครับเมื่อวาน รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็หนึ่งสาม หนึ่งสามออกบ่อยนะครับเนาะ สามตัวก็สามเก้าสี่เก้าอีกแล้วนะครับเนาะเก้าเดือนดีจริงเลย ถ้าจับทางได้นะครับเนาะเมื่อวานถ้ามีเก้านะครับเนาะ น่าจะได้ เมื่อวานไม่มีเก้าเสียดายเมื่อวานเราไม่เด่นนะครับ ล่างหนึ่งสามบนสามเก้าสี่ หนึ่งสามสามเก้าสี่เราไม่มีนะครับเนาะหนึ่งสามเราเป็นสองสามแทน เก้าสี่ก็ไม่มีนะครับเราไม่มีเก้าอย่างที่บอกนะครับเนาะ ไม่มีเสียดาย วันเก้าแปดเก้าห้าเก้าสี่นะครับ เก้าแปดเก้าห้าเก้าสี่ เมื่อวันถ้าเรามีเก้านะครับเนาะถ้าเด่นเก้าเด่นสามเต็มเต็ม ได้เก้าห้าเก้าสี่แน่นอนเห็นเห็นเลยนะครับเนาะถ้าเราเด่นเก้าเราเด่นเจ็ดนะครับเสียดาย ให้สามสองก็ไปออกสามหนึ่งนะครับ เฉียดไปเฉียดมา รอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็สามหนึ่งก็ตามออกอีกนะครับเนาะสามหนึ่ง สามตัวบนก็ห้าเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองเราก็ไม่มีนะเพราะเด่นเจ็ดก็จริงแต่เป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ เสียดายอย่างแรงครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวานไงหลังครับเนาะไงหลังสองวันซ้อนครับเนาะ เละเลยสองวันเละเลย วันนี้ลุ้นกันไหมนะครับขอฮานอยจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จากเละไปสองวัน วันนี้จะกลับมาไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ หรือว่าชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเนาะว่า กลับมาแล้วค่อยลงทุนก็ได้หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบอย่างที่เคยบอกนะครับเนาะ บางคนก็ดูหลายสำนักนะครับเนาะหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายเซียนนะครับเนาะเปรียบเทียบกันดู มีตัวชนไหมตัวใกล้เคียงกันไหมประมาณนี้ครับเนาะ ก็เอาที่สะดวกนะครับวันนี้เด่นแปดเด่นห้านะครับเมื่อวานหงายหลังไปสองวันซ้อนครับเมื่อวานเมื่อวานซืน วันนี้เด่นแปดเด่นห้าจับคู่นะครับ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหก หกหนึ่งนะครับ หกสองแปดสอง แปดห้าแปดหก ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นแปดเด่นห้าจับคู่ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหก หกหนึ่ง หกสองแปดสอง แปดห้าแปดหกนะครับวันนี้จับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะเมื่อวานเสียดายมากนะครับเนาะ เมื่อวานไม่มีเก้าถ้ามีเก้าเด็กเก้าสี่เก้าห้าเต็มเต็มแน่นอน เสียดาย <coughs> วันนี้แปดคนนี้ก็ให้เน้นไปที่แปดหกแปดห้าห้าหกนะครับ แปดหกแปดห้าห้าหก แปดคู่เน้นให้สามคู่นี้นะครับ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมีให้ลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสองแปดหก สองแปดห้า สองห้าหก สองหกหนึ่งนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สองแปดหก สองแปดห้า สองห้าหกนะครับเน้นในสามชุด <coughs> ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะวันที่สามสิบวันสิ้นเดือนนะครับเนาะ สิ้นเดือน ปิดท้ายเดือนกรกฎาคม วันนี้จะเป็นยังไงจะกลับมาได้ไหมหลังจากเข้าติดต่อกันหลายวันครับเนาะก็มาหลุดสองวันซ้อน วันนี้จะจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันจะแก้มือได้ไหม จะปิดเดือนกรกฎาคมได้ไหม ดูจะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนแล้ว ก็ เหมือนเดิมนะครับ คนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้แต่ละวันวันละสามคู่นะครับเนาะ ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวนะครับเน้นให้สามคู่แปดหกแปดห้า ห้าหกนะครับวันนี้ ชอบที่สุดเลยสามคู่นี้ แปดหก แปดห้า ห้าหก สามคู่ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ที่แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ ดูเลือกเอาได้ครับเนาะคู่ที่เหลือ ไม่ชอบแปดหก แปดห้า ห้าหกก็ไปเลือกเอา หกสอง แปดสอง ห้าสอง ห้าหนึ่งเลือกเอาได้ครับเนาะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสองก็ถือว่าเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบนะครับก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันต่อไปนะครับฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนมีให้ลุ้นทุกวันนะครับวันละหลายรอบด้วย แต่ถ้าไม่อยากเสียโอกาสก็จัดไปนะครับเนาะที่ผมบอกตัวเน้นนะครับเผื่อฟุกเข้านะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าก็ไม่มันนะครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะ ไม่ปีบหัวใจบาทสองบาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ทุกคนยังเฮงรวยครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ